คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาเกมดีเกมเดิมว่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่เหมียวเอางบมาที่ สองพันห้าร้อย บาท ขออนุญาต safe safe หน่อยแล้วกันนะ bet สิบ บาทกับ feature ห้าร้อยแล้วกัน มา เปิดไปเลยเบาๆก่อนไม้แรกน่าจะแดงตามสภาพอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวหมุนให้แดงเลยฮะ ไม้สองค่อยว่ากัน ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะวันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมนะจ๊ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ ถ้าไม่แดงก็ไปต่อ อุ้ย หรือว่าจะให้ตั้งแต่ไม้แรกเลย นั่นไง ไม่ถึงห้าด้วยซ้ำนะแต่ถ้าหมุนได้ถึงคูณห้าพี่เหมียวก็จะเล่นนะ ขึ้นมายี่สิบเลยดีไหม ไปฮะ สิบเอ็ดคูณห้า กำลังดี เพราะว่าไวกิ้งเนี่ยมันตัวคูณนี่พี่เหมียวหมุนค่อนข้างยากนะ น้อยครั้งที่จะหมุนตันได้ฮะ นานๆทีอ่ะ เอาคูณห้าก็พอ จริงๆจะไปคูณสามเลยก็ได้นะแต่ว่ามันมันน้อยไปว่ะ คูณห้าแหละ สี่ฮะ ห้าต้องมา โอเคฮะวันนี้ไม่โดนซ้ำโดนซ้อนว่ะ ปกตินี้โดนสองสามไม้ติดนะ ค่อยจะได้เล่นทีนึงโอ้โห วันนี้ถือว่าทางสะดวกอยู่ แล้วเบ็ดยี่สิบด้วยมีถ้ามันแตกนะน่าจะ เราน่าจะขึ้นไปเล่นเบ็ดสี่สิบได้เลยนะ คิดว่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะแจกหรือไม่แจกอีกเรื่องหนึ่งฮะ คูณเจ็ดกับหกหมุนว่ะ ต่อคิวตรงนี้ยากเกินไปหรือเปล่าถ้าจะเป็นแม่โจรสลัดสาวช่องสามไม่ได้ว่ะ ค่อนข้างยากนะ วิรางวัลรวมสามร้อยเก้าสิบสองเองอะ โอ้โห โอเค ตอนนี้ถือว่าได้ ค่า free spin คืนมาละ ที่เหลือฝากด้วยเพื่อนหกร้อยสามสิบไป คูณตรงนี้ไหลไหมสวย ว่าตรงนี้จะปิดยังไงเป็นเก้านะ เป็น A ต่อแล้วไงต่อ อุ้ยคุณลุงว่ะ อุ้ยไหลอยู่นะแต่ว่ามันกระปิดกระปอยเหลือเกินนะ ทีละนิดทีละหน่อยแล้วไหลคูณสิบหกเลยแล้วเป็น K มา เอาดิคูณสิบเจ็ดตรงนี้ โอ้ยากจริงๆฮะ มุมมุมมันอับเหลือเกิน เชื่อมยากฮะเมื่อกี้ สุดท้ายท้ายสุด นี่ช่องแรกไม่โจรสลัดสาวไม่มาเลยอ่ะ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด ถือว่า ก็ไม่ได้หนักอะไรนะแต่ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เอาไงดีอ่ะ ยี่สิบ กลัวมันจะแดงอะดิ มา น่าจะแดงว่ะ พี่เหมียวก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันแดงบ่อยจังพี่เหมียวเล่นเกมเนี้ย ได้ปะถ้าได้ก็เล่นคูณห้านะ โอเคฮะสี่ยังรอด ห้าต้องมา สวยไป ถือว่าวันนี้มันให้เล่นอยู่นะ ปกตินี่ยากซะเหลือเกินนะจะหมุนคูณเนี่ย เป็นเก้าหรือเปล่า โอ้ยอ้วนส้มสวยอยู่ร้อยยี่สิบ แปดหมุนยังพอมีโอกาสเก็บคูณได้ฮะ ขอสักคูณสิบเอ็ด สิบสองก็ก็โอเคแล้วแหละ สามร้อยแปดสิบสี่ฮะ โอ้โหฟรี จริงๆก็เป็นเรื่องปกติแหละที่เราเจอกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ จริงๆเราควรจะหมุนเผื่อมาด้วยฮะ แต่มันเสี่ยงไปไง ห้าร้อยหกสิบ ซื้อไป หนึ่งพัน ตอนนี้รางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย อีกสองหมุนน่ะ คูณสิบสอง ขึ้น สองพัน ได้ปะ สุดท้ายท้ายสุด โอ้ ฟรียับเลยว่ะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แต่ก็ถือว่ายังไม่เสียอะไรนะ กำไรอยู่ อีกสักไม้แล้วกัน ใจอะใจกูอะไปเบ็ดสี่สิบแล้วนะตอนเนี้ย แต่มันเสียวตรงตรงเดียวนี่แหละ ตรงหมุนนี่แหละคุณผู้ชม มีหลายครั้งที่เราแบบขึ้นไปเบ็ดสูงๆแล้ว มาหมุนตรงนี้เสียเลยอะ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงกับมันเท่าไหร่นะ อ่ะโอเค สิบเอ็ดคูณห้าเหมือนเดิมฮะวันนี้ อันนี้เซฟที่สุดแล้วนะเนี่ย แล้วขอลงมาเป็นไวกิ้งอ้วนส้ม ไวกิ้งกูไม่เคยได้เลยว่ะ เล่นมากี่คลิปก็ไม่เคยได้เลยว่ะ ไม้ท้ายได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ ขอเหอะปิดฉากสวยๆหน่อย แต่ถ้าออกมากำไรมันเท่าตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ไม่ได้กำไรเยอะมากแต่ก็กำไรอยู่ดีฮะ ถึงจะน้อยแต่ชัวร์แบบนี้ มีผลต่อใจมากกว่านะ อู้ แต่ว่าห้าร้อยแปดสิบเองอะ อย่างสวยอะ แต่คูณมันน้อยไปไง โอ้ หมุนสุดท้ายกับคูณสิบเอ็ดจะมีอะไรสวยๆไม่แล้วไม่มีเลยอะ โอ้จังหวะเมื่อกี้จะเป็นตัวกากๆก็ได้นะ หนึ่งสี่สองสามว่ะ จบไปฮะสำหรับวันนี้กำไรก็ไม่ได้เยอะนะ เท่าตัวหนึ่ง ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม